ออกรวงแล้วก็ก็เขียว พอเขียวปุ๊บไอ้รุ่นไอ้โซนที่มันสมบูรณ์มันก็แก่สุกไอ้เราก็รอไม่ได้ก็ต้องเขียวเขียวเสร็จปุ๊บข้าวเขียวผสมกับข้าวแก่โดนตัดมาใส่ปุ๋ยทันทีอะ
ถูกราคา
แล้วสูตรอะไรล่ะอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆที่มันกินแป้งโดยตรงกับรากข้าว
เป็นอาหาร
มันจึงทำให้รากข้าวเนี่ย ไม่พัฒนานะครับใบสั้นปลายเรียวแห้งให้ให้ดินแตกและแห้งตัวก็แพง
แห้ง
แพงแสนแพงน้ำมันเอ่ยปุ๋ยเอ่ยต้นทุนสารเคมีทุกตัวแต่ราคาข้าวกับ ส่วนทางซ้ำร้ายพยายามจะให้ได้ละผลผลิตเฉลี่ยไร่ละตันไร่ละตันสองไร่ละตันห้าไร่ละตันแปดก็ยังมาเจอผีซ้ำดำพลอย หวานข้าวไปแล้ว ข้าวก็แกนแค่แดงทั้งทั้งที่ปุ๋ยก็ใส นะปุ๋ยนี่ใสเป็นเทครับ ก็ไม่มีปฏิกิริยาที่จะตอบรับปุ๋ยเลย เออ ยาก็ฉีด นะฮอร์โมนก็ให้ ก็ไม่มีปฏิกิริยาในการตอบรับเลย ครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังเจอปัญหาดังที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะเพื่อนๆนะ ลองมาฟังคลิปวิดีโอที่เราจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นิดนึงครับเผื่อมันจะไปตรงกับ จุด ที่มันเกิดปัญหาของเพื่อนๆในแปลงนาอยู่ แล้วมันอาจจะนำไปประยุกต์หรือนำไปแก้ไขหรือนำไปป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับแปลงนาของเพื่อนๆตามแนวทางตามวิธีที่เราใช้อยู่ในแปลงนาของเราดูครับ สาเหตุแรก มันเลยทำให้เวลาในการหมักย่อย แล้วเวลาของการคลายตัวของดินนะครับมันไม่สมบูรณ์ พอมันไม่สมบูรณ์ปุ๊บมันก็ทำให้เกิดปัญหา ดังที่เพื่อนๆเคยเจอมานั่นแหละครับก็คืออะไร ข้าวมีอาการโคนโตนะครับใบสั้นปลายเรียว เนาะ อาจจะมีลำต้นเหลืองด้วยครับ แล้วส่วนหนึ่งก็อาจจะมีรากดำด้วยครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากสาเหตุของเรื่องการเตรียมเทือกแล้วก็การหมักย่อยอินทรีย์สารที่อยู่ในแปลงนาหรือว่าตอสังหรือดิน ในแปลงนามันยังไม่สมบูรณ์นั่นเองครับมันเลยทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่า แล้วไอ้แก๊สพวกนี้มันมีความร้อนครับเพื่อนๆพอมันมีความร้อนปุ๊บมันส่งผลโดยตรงกับรากข้าว มันจึงทำให้รากข้าวเนี่ย ไม่พัฒนาไม่เจริญเติบโต แล้วก็ไม่สามารถดูดซับสารอาหารได้ มันจึงส่งผลให้ข้าวมีปรากฏการณ์ดังที่เพื่อนๆหลายๆท่านทิ้งคอมเมนต์ไว้กับเรา โดยหลัก ของปัญหานี้ส่วนใหญ่นะครับจะมาจาก เพื่อนๆที่เร่งรีบในการทำนา ข้อแรก ข้อที่สอง ไม่ได้เตรียมเทือกด้วยตัวเอง ประเภท พี่อยู่ไหนเนี่ยพรุ่งนี้ย่ำนาให้หน่อยเนอะมาลืนจะหวานแล้วเนี่ยประเภทนี้ครับ พี่พี่อยู่ไหนเนี่ยสูบน้ำไว้แล้วเนี่ยน้ำจะไปไหนหมดแล้วพี่รีบมาปั่นน้าให้หน่อยดูน้ำมันจะแห้งแล้วเนี่ย ประเภทนี้ก็สาเหตุหนึ่งครับ ยุคนี้เรามันต้องแข่งขันกับเวลา ตลอด ส่วนตัวผมเองนะครับในกรณีที่เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับตามคลิปวิดีโอก่อนๆที่ผมเคย ลงมาก่อนๆหน้านี้ครับว่า ปั่นฟางแล้วผมมักผมยศจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางอย่างไรนะครับ แนวทางการใช้จุลินทรีย์ย่อยย่อยสลายอินทรีย์สารพวกนี้ครับ มันช่วยได้ครับเพื่อนๆนะเศษอินทรีย์สารหรือว่าอินทรีย์วัตถุที่มันอยู่ในแปลงนาเราเนี่ยช่วยได้แล้วช่วยได้มากด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆที่มันกินแป้งเป็นอาหาร นะครับ จุลินทรีย์ตัวไหนก็ได้ครับที่มันกินแป้งเป็นอาหาร ใช้ได้หมดครับส่วนตัวผมเองก็จะมี จุลินทรีย์จาวปลวกครับที่ใช้เป็นประจำนะครับแล้วก็ที่มักใช้อยู่นะสิ่งที่ผมได้โดยตรงกับการที่ผมใช้จุลินทรีย์พวกนี้เนี่ย ก็คือเรื่องของ นะครับอันนี้ก็คือแนวทางหนึ่ง จบสาเหตุแรกเฮ้ยมันไม่ใช่หรอกนาผมเนี่ยก็ไถนะ ไถเปิด ไถดะปกติเวลาย่อยสลายเวลาคือดินมีการได้รับออกซิเจนดินมีการได้รับ ยู วี ดินมีการไถตากฆ่าเชื้อปกติเนี่ย แต่ปัญหานี้มันก็ยังเป็นอยู่นะ เกิดจากซัลเฟตเป็นพิษครับ นะ ซัลเฟตเป็นพิษ นะครับ เลยส่งผลให้ต้นข้าวมีลักษณะอาการดังกล่าวครับ ก็คือไม่ตอบสนองปุ๋ยไม่ตอบสนองสารอาหารไม่เจริญเติบโตแคะแกนเช่นเดียวกันกับกรณีแรกเลยครับ ปุ๋ยมีแรงเทไปเลยครับเพื่อนๆใส่ไปเลยครับ ถามว่าเขียวไหมเขียวครับ แล้วเขียวแบบไหนเขียวแบบผิดปกติ เออแล้วมันเขียวยังไงล่ะไอ้เขียวผิดปกติของแกเนี่ย เขียวไปคือลักษณะ ของโครงสร้างคลอโรฟิลเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับแต่ เซลล์ไม่ยืด เซลล์ไม่ขยาย ใบไม่โตใบไม่ยืด ก็ยังมีอาการโคนโตไปเร็วเหมือนเดิม รากกระกุดกุดเหมือนเดิม รากแตกไหมแตกแต่แตกน้อยมาก นี่คือปัญหาซัลเฟตเป็นพิษ นะครับ ข้าวไม่สามารถดูดซับสารอาหารทางดินได้ ผลเกิดจากอะไรครับ ผลเกิดมาจาก ใช้ปุ๋ยฟอสเฟตสูงติดต่อกันเป็นเวลานาน ใช้ปุ๋ยโพแทสสูงติดต่อกันเป็นเวลานานใช้ ยาคุม วัชพืช มากติดต่อกันเป็นเวลานาน เผาฟางติดต่อกันเป็นเวลานาน นี่คือสาเหตุในเงื่อนไขไหนที่มันเข้าข่ายแล้วใกล้เคียงกับสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่บ้างครับก็พอเข้าใจมาพอทำเนาแล้วใช่ไหมครับว่าเออโอเคเบื้องต้นเราก็พอจะรู้แล้วล่ะตามที่คุณอธิบายมา อ่ะแล้ว ถ้ามันเกิดปัญหาอย่างนี้แล้ว ฉันจะต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ยังไง การแก้ไขปัญหาผมขออนุญาตสรุปรวมตั้งแต่เงื่อนไขแรกนะครับก็คือเรื่องของอาการ ข้าวเมาตอหรือข้าวเมาแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ รวมมาจนถึง ปฏิกิริยาของ ซัลเฟตเป็นพิษ ก็ดิน เลยส่งผลต่อไปยังข้าวการแก้ไขปัญหาของผมที่ใช้อยู่ ผมใช้วิธีการคือปล่อยน้ำทิ้งครับ ปล่อยน้ำทิ้งเลยครับปล่อยน้ำทิ้งแห้งเลยครับเพื่อนๆต้องปล่อยน้ำทิ้งให้แห้งเลยครับแห้งให้ให้ดินแตกละแห้งเลยครับ หลังจากปล่อยน้ำทิ้งให้ดินแห้งแตกละแห้ง แล้วก็ทิ้งช่วงไปอีกสักระยะหนึ่ง เออรู้แล้วแหละว่าต้องปล่อยน้ำทิ้งให้มันแตกละแห้งให้มันแห้ง แล้วแกพอจะประมาณเวลาได้ไหมอ่ะฉันก็ไม่เคยทำนาหรอก บอกให้มันละเอียดละเอียดหน่อยสิ มันก็ไม่ค่อยจะเข้าใจหรอกมันเป็นยังไงแล้วปล่อยให้แห้งของแกน่ะมันหมายความว่ายังไง คือ เวลาผมก็กำหนดไม่ได้ไงเพื่อนๆนาของแกแต่ละที่เนี่ย มันก็อาจจะไม่เหมือนอย่างของฉันที่ทำอยู่ก็ได้ถูกไหม บางที บางแปลงไม่ปล่อยมันก็แห้งอยู่แล้วบางแปลงปล่อยเป็นอาทิตย์มันก็ยังไม่แห้งครึ่งเดือนมันก็ยังไม่แห้ง แล้วฉันจะไปใช้เวลาในการกำหนดได้ไงแล้วเพราะฉะนั้นฉันจึงบอกว่า ให้สังเกตที่ดินแตกระแหงไง โอเคปะ พอ ดินแตกระแหงเพื่อนๆลองสังเกตดูต้นข้าวครับ จากอาการที่มัน แค่แค่แกลนแกลนแดงแดง มันจะเปลี่ยนไปครับเพื่อนๆสีเหลืองมันจะค่อยๆหาย โครงสร้างทุกอย่างของต้นข้าวมันจะค่อยๆเปลี่ยนและ หลังจากนี้แหละครับเพื่อนๆคือช่วงเวลา พอดินแตกแห้ง สูบน้ำใสเลยครับ พอสูบน้ำใสปุ๊บ ใส่ปุ๋ยทันทีเลยครับ ใส่ปุ๋ยทันทีเลย เอ๊ะ บอกเรื่องปุ๋ยเรื่องปุ๋ยเออรู้ว่าใส่ปุ๋ยทันทีอะ แล้วสูตรอะไรล่ะ เราจะใส่ยังไงล่ะถ้าเราบอกเป็นสูตรผสมตอนนี้ราคาของแม่ปุ๋ยก็สูง เพราะฉะนั้น สูตรสำเร็จที่ราคามันซอฟลงมากับการเอามามิกเนี่ยมันก็มี เช่น อ่ายี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่นี่ก็ใช้ได้ นะ หรือสามสิบ ยี่สิบ สิบอันนี้ก็ใช้ได้ นะ ก็เอามาหวานพอหวานไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มเห็นปฏิกิริยาการตอบรับนะครับ เริ่มเห็นปฏิกิริยาการตอบรับของข้าวกับสารอาหารที่เราใส่ทางดินเลย ทีนี้ มันจะให้ทางดินอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่พอหรอกครับเพื่อนๆเพราะว่ามันขาดเยอะ เราก็ควรจะฉีดพ่นทางใบเสริมให้เขาด้วยแนวทางของการให้สารอาหารเสริม ทางใบหรือสารอาหารหลักทางใบอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะทำแล้วมันตัวไหนล่ะ แล้วฉันจะใช้ยังไงล่ะ ครับเพื่อนๆครับ ตามอินเสิร์ตเลยครับ ได้แหละครับแนวทาง ใช้กลุ่มสารอาหารที่เราแนะนำ คร่าวๆนี้ครับ ลองฉีดพ่นดูนะครับผมจะไม่บอกว่ามันดีหรือมันไม่ดี นะครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนผลิตสารเอง แต่ว่าแนวทางที่จะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ มันพอที่จะ ทำให้ปัญหาของเพื่อนๆเนี่ยที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันคลี่คลายจากหนักมันเป็นเบาได้ นะอย่างน้อยถึงมันจะได้ผลผลิตไม่เต็มร้อย มันก็ยังทำให้ เพื่อนๆยังได้ผลผลิตดีกว่าข้าวยืนต้นโดยที่ไม่มีท้องหรือท้องออกมาออกรวงแล้วก็ก็เขียวพอเขียวปุ๊บไอ้รุ่นไอ้โซนที่มันสมบูรณ์มันก็แก่สุกไอ้เราก็รอไม่ได้ก็ต้องเกี่ยวเกี่ยวเสร็จปุ๊บข้าวเขียวผสมกับข้าวแก่โดนตัดราคาอีก เห็นไหมครับ